โอเคครับเรามาลุยกันเลยนะครับในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยนะฮะจุดเริ่มต้นของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติในฉบับนี้เลยก็คือในปี 2542 เนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วพระราชบัญญัติเนี้ยนะเกิดขึ้นมาจากรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญในปี 2540 นะฮะในมาตราที่ 81 คือต้องย้อนไปนะฮะย้อนไปตอนนั้นก็คือในรัฐธรรมนูญ 2540 นะในมาตราที่ 41 นะก็กำหนดให้มีพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนาะก็เลยเกิดพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติขึ้นมาในปี 2542 นะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับในวันที่ 19 สิงหาคม 2542 นะครับก็เดือนสิงหาก็คือเดือนแม่เนาะนะครับเดือนแม่ก็คือเดือนองค์พระพันปีแล้วก็เมื่อประกาศในวันที่ 19 สิงหาคม 2542 มีผลบังคับใช้เนี่ยในวันที่ 20 สิงหาคม 2542 นะครับก็คือมีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะนั้นในฉบับแรกเนี่ยเราก็จำว่าเป็นเดือนแม่แล้วกันเนาะเป็นเดือนแม่นะฮะพอต่อมานะครับก็มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 242 เนี่ยแก้ไขในฉบับที่ 2 ใช่ไหมครับในปี 2545 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 19 ธันวาคม 2545 ก็เดือนธันวาเนาะก็จำว่าเป็นเดือนพ่อก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เป็นเดือนพ่อแล้วกันก็คือเดือนธันวาคมมีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือในวันที่ 20 ธันวาคม 2545 จะเห็นว่าฉบับแรกปี 42 ฉบับที่ 2 ในปี 45 วันเนี่ยจะตรงกันแต่ต่างเดือนต่างกันที่เดือนแม่และเดือนพ่อนะครับก็คือเดือนสิงหาและเดือนธันวานะครับอันนี้คือฉบับที่ 1 และฉบับที่2นะครับก็เป็นสูตรจำอย่างนี้แล้วกันเนาะต่อมานะครับเมื่อมีการแก้ไขฉบับที่ 2 แล้วก็มีการแก้ไขในฉบับที่ 3 อีกปี 2553 ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยในวันที่ 22 กรกฎาคม 2553 ก็จำว่าเป็นเดือนลูกแล้วกันนะครับก็คือในหลวงรัชกาลที่ 10นะในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็คือพระองค์ท่านเกิดเมื่อเดือนกรกฎาคมนะวันที่ 28 เนาะกรกฎาคมมีผลบังคับใช้เนี่ยครับถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะฮะในวันที่ 23 กรกฎาคมก็คือบังคับใช้ประกาศ 22 ประกาศ 22 กรกฎาคมบังคับใช้ 23 กรกฎาคมก็แปลว่าเป็นเดือนกรกฎาคมคือเดือนลูกในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับหลังจากนั้นก็มีการแก้ไขล่าสุดก็คือในฉบับที่ 4 2562 อันนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 ซึ่งก็เป็นวันแรงงานเนาะแล้วก็มีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับก็คือวันที่ 2 พฤษภาคม 2512 ก็ยุคสมัยตอนช่วงนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็มีการแก้ไขฉบับที่ 4 2562 นะครับส่วนสาเหตุนะสาเหตุของการแก้ไขกฎหมายทางการศึกษาก็คือในตัวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยนะครับ2542เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการปฏิรูปการศึกษา ชนิดว่าเป็นการปฏิรูปแบบครั้งแรกเลยที่เคยการศึกษามาเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการอะไรมานะครับตั้งแต่ปี 22 อะไรเงี้ยมานะฮะก็มีการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยในปี 2512 นะเนื่องจากการกำหนดนะครับการกำหนดให้มีกฎหมายให้พรบการศึกษาแห่งชาตินั้นเป็นกฎหมายแม่บทนะครับเป็นกฎหมายแม่บทในการจัดการศึกษาในระดับพระราชบัญญัตินะก็คือแน่นอนก็คือพระราชบัญญัติก็เป็นกฎหมายที่รองมาจากรัฐธรรมนูญนะแล้วก็รองมาจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะต้องทราบนะครับกฎหมายสูงสุดของประเทศเราก็คือรัฐธรรมนูญรองลงมาก็คือพระราชบัญญัตินี่แหละซึ่งในขณะนั้นชื่อกระทรวงแต่ก่อนกระทรวงเราจะชื่อกระทรวงการศึกษาการศาสนาและวัฒนธรรมชื่อประมาณนี้เลยนะครับกระทรวงการศาสนาและก็วัฒนธรรมซึ่งเป็นกระทรวงที่ใหญ่มากนะครับเป็นกระทรวงที่ใหญ่มากเพราะว่าดูแลตั้งแต่การศึกษาศาสนาแล้วก็ยังดูแลวัฒนธรรมอีกแถมไปดูแลเรื่องของกีฬาอีกต่างหากเพราะนั้นมันก็เป็นกระทรวงที่ใหญ่มากทำให้การทำงานนั้นเกิดความล่าช้าเพราะว่างานการศึกษางานศาสนางานวัฒนธรรมแล้วก็กีฬาในความรับผิดชอบเนี่ยนะมันงานมันเยอะนะกระทรวงมันใหญ่มันก็เทอะทะการดำเนินการอะไรมันก็ค่อนข้างที่ล่าช้าจึงเป็นสาเหตุที่ต้องมีการปรับโครงสร้างกระทรวงใหม่จึงทำให้เกิดการออกพระราชบัญญัติการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมในปี 245 ในปี 245 เนี่ยนะครับก็มีการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมช่วงนั้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบราชการเยอะเลยนะครับช่วงนั้นก็คืออยู่ในช่วงของนายทักษิณชินวัตรนี่แหละนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ตอนนี้ก็มีการแยกนะแยกงานวัฒนธรรมกีฬาและก็กระทรวงอื่นๆแยกงานวัฒนธรรมแล้วก็กีฬาไปเป็นกระทรวงอื่นเนาะมีการจัดตั้งคณะกรรมการการอาชีวศึกษาออกไปก็แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นชื่อกระทรวงศึกษาธิการมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ส่งผลให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติในฉบับที่2เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กันระหว่างการแก้ไขฉบับที่2กับการแก้ไขฉบับที่3เนี่ยก็เป็นช่วงของทศวรรษที่2ก็คือปี 52 ถึงปี 61 นะครับตรงนี้ต่อมานะครับในการแก้ไขฉบับที่3เนี่ยปี 2553 เนี่ยถือได้ว่าเป็นการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่2นะทศวรรษที่2ก็คือปี 2552 ถึงปี 2561 การปรับปรุงโครงสร้างในการบริหารของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะมีการแยกการบริหารจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือมีการแยกเขตพื้นที่การศึกษาระหว่างมัธยมศึกษากับประถมศึกษานี่ออกจากกันในการแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติในฉบับที่3นี่แหละนะฮะมีการแยกมัธยมกับประถมนี่ออกจากกันตรงนี้นะครับส่วนในปี 2562 นะก็มีการปฏิรูปการศึกษาใหม่อีกนะครับก็คือเป็นการแยกนะครับแยกกระทรวงแก้ไขฉบับที่4เนาะแยกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงใหม่นะที่เราเรียกว่ากระทรวงอวเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 242 ขึ้นมานะครับตั้งแต่ ปี 42 ขึ้นมานะครับปี 45 ปี 53 แล้วก็มาจนถึงปี 62 ปี 62 ก็มีการแยกกระทรวงเป็นกระทรวงอวก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับออกจากกระทรวงศึกษาธิการนี่คือสรุปของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของการแก้ไขนะครับไม่ว่าฉบับที่ 2 ฉบับที่ 3 แล้วมาถึงฉบับที่ 4 นะครับต่อมาครับเราก็จะเข้าสู่ในเนื้อหาเกี่ยวกับตัวพรบนี้พรบการศึกษาแห่งชาตินั้นนะครับมีอยู่ด้วยกัน9 หมวด 78 มาตรา 1 บทเฉพาะกาลนะครับท่านอาจจะจำ789 ก็ได้นะ789 978 จริงๆ 789 น่าจะจำง่ายกว่านะครับมี 9 หมวด 78 มาตราก็ฉบับที่ 1 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ในตัวพรบการศึกษาแห่งชาติก็คือนายชวนหลีกภัยนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นหลังจากนั้นมาก็พอฉบับที่ 2 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือนายทักษิณชินวัตรก็มีการแก้ไขอยู่ด้วยกัน 9 มาตรามีการแยกหน้าที่ด้านศิลปะวัฒนธรรมไปกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็แยกการกีฬาไปเป็นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เพิ่มคณะกรรมการใหม่ขึ้นมาเรียกว่าคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอันนี้คือฉบับที่ 2 ฉบับที่ 2 นี่มันจะมีเขตพื้นที่เข้ามาเนาะพื้นที่เข้ามาตอนนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าประถมกับมัธยมเนี่ยรวมกันนะฮะประถมมัธยมเนี่ยรวมกันประมาณนั้นนะครับต่อมาฉบับที่3นะครับฉบับที่ 3 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแก้ไขอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 มาตราก็คือมีการแยกประถมกับมัธยมออกจากกันก็แยกประถมมัธยมออกจากกันนะครับโดยประถมเนี่ยสปปเนี่ยมี183 เขตสปมเนี่ยเดิมนะครับมี42 เขตปัจจุบันนี้บวกไปอีก20นะครับปัจจุบันนี้มี62 เขตรวมแล้วจากเดิมมี225 เขตกลายเป็นอันใหม่คือ245 เขตก็คือบวกไปอีก20ของมัธยมก็คือสปมรวมแล้วก็คือ183 เขตของประถม62ของมัธยมรวมกันแล้ว245 เขตพูดง่ายๆว่ามีผอเขตอยู่ด้วยกัน245 เขตทั้งประถมและมัธยมครับผอเขตประถมก็183 คน183 เขตมัธยมก็มี62 เขตก็มี62 คนเนาะคือถ้านับผอเขตใช่ไหมครับแล้วฉบับที่ 4 ก็มีการแก้ไขนะครับก็คือผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะก็คือฉบับที่4นะก็คือการจัดตั้งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมออกจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับนี่นะฮะส่วนในตัวพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับมี 9 หมวด 78 มาตรา 1 บทเฉพาะกาลใช่ไหมครับ ในหมวดที่ 1 ความมุ่งหมายและหลักการหมวดที่ 2 สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาหมวดที่ 3 ระบบการศึกษาหมวดที่ 4 แนวการจัดการศึกษาหมวดที่ 5 การบริหารและการจัดการศึกษานะครับอันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยกัน 2 รอบ 6 มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา 7 ครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา 8 ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาและ 9 นะครับเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเท่าที่ เห็นข้อสอบมานะเท่าที่ดูข้อสอบมาเนี่ยข้อสอบมักจะออกคือหมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 หมวด 4 หมวด 5 แล้วก็หมวด 6 7 8 9เนี่ยไม่ค่อยออกยังไม่เคยเจอข้อสอบใน 7 8 9เนี่ยนะ7 8 9เนี่ยไม่ค่อยเจอข้อสอบแต่ 1 2 3 4 5 6เนี่ยออกข้อสอบบ่อยเพราะนั้นถ้าเราจะเน้นเราก็เน้นในส่วนที่น่าจะเป็นข้อสอบเนาะคราวนี้ในการถ้าเราจะท่อง keyword จำของสูตรจำของหมวดในพรบการศึกษาแห่งชาติก็มี9หมวดใช่ไหมครับมุ่งสิทธิ์บบแนวหารฐานครูซับโนครูซับเทคก็ได้นะครูซับโนครูซับเทคก็ได้นี่ก็แล้วแต่จะท่องนะมุ่งสิทธิ์บบแนวหารฐานครูซับโนอย่างนี้ก็ได้นะฮะอันนี้คือสูตรในการท่องจำหมวดของพรบการศึกษาแห่งชาติทีนี้เราเข้ามาสู่ในมาตรา 4 มาตรา 4 นิยมออกข้อสอบอยู่บ่อยๆนะครับอยู่บ่อยๆเพราะในมาตรา 4 มันจะเป็นนิยามศัพท์ของพรบในพรบการศึกษาแห่งชาติก็คือการศึกษาเนี่ยนะครับคือหมายถึงกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและก็สังคมโดยการถ่ายทอดความรู้การฝึกการอบรมการสืบและการสืบสานทางวัฒนธรรมการสร้างสรรค์จรรโลงความก้าวหน้าทางวิชาการอันอาจเกิดจากการจัดสภาพแวดล้อมสังคมการเรียนรู้และปัจจัยเกื้อหนุนให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตอันนี้คือการศึกษานะครับหมายความว่าอย่างนี้นะฮะถามว่าข้อสอบจะออกตรงนี้เราควรจะจำอย่างไรในมาตรา 4 เรื่องของการศึกษาก็จำว่าการศึกษาเนี่ยคือกระบวนการเรียนรู้ซึ่งเวลาออกข้อสอบเนี่ยในนิยามศัพท์ของคำว่าการศึกษาเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะไปเป็นตัวหลอกหรือจะไปปนอยู่กับในมาตรา 6มาตรา 6เนี่ยมันจะเป็นความมุ่งหมายของการศึกษาหรือว่าหัวใจของการศึกษาเนี่ยคืออะไรแต่ให้จำว่าในมาตรา 4เนี่ยการศึกษาหมายถึงกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามเอาถ้าจำไม่ได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้ก็ได้นะฮะประมาณนี้ก็ได้ก็คือการศึกษาหมายถึงกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามประมาณนี้แต่ในมาตรา 6 มันก็จะเป็นอีกคำหนึ่งใช่ไหมซึ่งเวลาข้อสอบมันออกมันจะออกส่วนใหญ่มันจะออกหลอกกันอยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงคำว่าการศึกษากับความมุ่งหมายนี่แหละนะฮะส่วนการศึกษาขั้นพื้นฐานอันนี้ง่ายเลยถามว่าเคยออกข้อสอบไหมออกนะฮะออกข้อสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานหมายถึงอะไรหมายถึงการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษาก็สั้นๆง่ายๆแค่นี้เองเลยก็คือการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษาเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นการศึกษาที่มันก่อนระดับอุดมศึกษานั่นคือการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมดเลยเราเข้าใจว่าอย่างนี้ก็พอแต่เวลาข้อสอบถามเนี่ยมันไม่ยากหรอกเขาถามว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานคือข้อใดถ้ามันเป็นตัวหลอกมายังไงก็แล้วแต่ให้เราดูว่าในช้อยเนี่ยมันมีการศึกษาอะไรบ้างล่ะที่มันก่อนระดับอุดมศึกษานั่นแหละก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมดนะครับต่อมาการศึกษาตลอดชีวิตการศึกษาตลอดชีวิตหมายถึงการศึกษาที่ผสมผสานระหว่างการศึกษาในระบบนอกระบบแล้วก็ตามอัธยาศัยพูดง่ายๆว่าการศึกษาตลอดชีวิตคือการผสมผสานการศึกษาทั้งในนอกอัดกันในระบบนอกระบบแล้วก็ตามอัธยาศัยนะอันนี้ถามว่าเคยออกข้อสอบไหมเคยออกนะครับเนาะการศึกษาตลอดชีวิตนะครับการศึกษาที่ผสมผสานระหว่างการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับเพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตครับพูดง่ายๆว่าเรียนได้ตลอดชีวิตอ่ะเรียนในระบบไม่ได้ก็ไปเรียนนอกระบบเรียนในระบบไม่ได้นอกระบบไม่ได้ก็ไปเรียนตามอัธยาศัยเอาที่พึงพอใจเอาที่ท่านสบายใจ <laughs> เอาที่ท่านสบายใจ ส่วนคำว่าสถานศึกษา ตอนนี้คำว่าสถานศึกษาเนี่ยระวังดีๆนะครับคำว่าสถานศึกษาเนี่ย มันจะมีอยู่หลายที่อยู่ในแต่ละพรบอย่างพรบการศึกษาแห่งชาติก็การศึกษาก็คำว่าสถานศึกษาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งส่วนพรบระเบียบข้าราชการครูเนี่ยคำว่าสถานศึกษาก็แบบหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ให้เราจำอย่างนี้เวลาข้อสอบออกมันไม่ยากคือสถานศึกษาของพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยก็คือพัดโรงศูนย์วิทย์สถามหาอื่นก็คือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนนะเขาไม่ได้ใช้คำว่าสถานศึกษานะครับเขาใช้คำว่าโรงเรียนอันนี้เราก็ต้องตามลายลักษณ์อักษรโรงเรียนศูนย์การเรียนนะครับวิทยาลัยสถาบันมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นประเด็นคือในมหาวิทยาลัยเนี่ยในพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมีแต่ในตัวพรบระเบียบข้าราชการครูเนี่ยไม่มีอันนี้จะไม่มีเพราะว่าพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นมันจะเกี่ยวข้องกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเพราะว่ามหาลัยเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่ามีระเบียบมีอะไรของเขาเองนะมันก็คือในขั้นพื้นฐานมันก็คือการศึกษาที่ก่อนระดับอุดมศึกษาอยู่แล้วเนาะเพราะนั้นในมหาลัยจึงมีอยู่ในการศึกษาแห่งชาติแต่จะไม่มีในพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับหน่วยงานอื่นของรัฐและหรือว่าของเอกชนก็เรียกว่าสถานศึกษานะครับอันนี้ต้องระวังต่อมานะครับสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอันนี้ก็ง่ายไม่มีอะไรครับก็คือสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ถ้าเขาถามว่าสถานศึกษาภาคบังคับเราก็ต้องตอบว่าสถานศึกษาที่จัดการศึกษาภาคบังคับมันก็ตรงตัวอยู่แล้วไม่มีอะไรนะอันนี้ก็ไม่น่าจะถ้าเขาสอบออกมาเนี่ยไม่น่าจะพลาดต่อมานะครับมาตรฐานการศึกษานะครับมาตรฐานการศึกษามาตรฐานการศึกษาหมายถึงอันนี้ออกข้อสอบนะมาตรฐานการศึกษาหมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะนะครับคุณภาพที่พึงประสงค์มาตรฐานที่ต้องการให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่งเพื่ออะไรล่ะเพื่ออะไรเพื่อใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับการที่จะส่งเสริมและก็กำกับดูแลตรวจสอบการประเมินผลและการประกันคุณภาพทางการศึกษาอันนี้คือมาตรฐานการศึกษาโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไปอาศัยท่องจำนิดนึงนะไปอาศัยท่องจำนิดนึงก็คือมาตรฐานการศึกษาก็คือข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะคุณภาพที่พึงประสงค์มาตรฐานที่ต้องการให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่งเพื่อใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับการส่งเสริมและกำกับดูแลตรวจสอบการประเมินผลและการประกันคุณภาพทางการศึกษานะครับส่วนการประกันคุณภาพภายในการประกันคุณภาพภายในนะครับกับการประกันคุณภาพภายนอกมันจะมีคำที่เหมือนกันนะครับจะมีคำที่เหมือนกันก็คือมันจะมีคำที่เหมือนกันและมีคำที่แตกต่างกันแต่ให้เราจำคำที่มันเหมือนกันและแตกต่างกันได้เนี่ยเราก็จะไม่หลงประเด็นการประกันคุณภาพภายในก็คือการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบอะไรตรวจสอบคุณภาพการศึกษามาตรฐานการศึกษาของอะไรล่ะของสถานศึกษาโดยใครโดยบุคลากรทางการศึกษา นะโดยบุคลากรของสถานศึกษานะครับหรือว่าแล้วก็โดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นๆนะครับทั้งสปปและสปมตรงเนี้ยคำเนี้ยคำว่าการประเมินผลและติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาและมาตรฐานอันนี้คำเหมือนกันคำจะเหมือนกับภายนอกกับภายในจะเหมือนกันแต่ภายในภายนอกก็จะแตกต่างกันอยู่ตรงนี้คือนี่คือข้อแตกต่างก็คือภายในก็คือของสถานศึกษาโดยบุคลากรของสถานศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นๆอันนี้จะเป็นภายในนะครับแต่พอมาเป็นภายนอกเห็นไหมครับภายนอกเนี่ยคำก็เหมือนกันก็คืออะไรครับการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบอะไรคุณภาพการศึกษามาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายนอกเนี่ยจะไม่เหมือนแล้วใช่ไหมฮะของสถานศึกษาจากภายนอกตรงนี้จะไม่เหมือนแล้วตรงนี้เหมือนกันคำเหมือนกันการประเมินผลการติดและการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาและก็มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายนอกโดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินผลคุณภาพการศึกษาหรือเราเรียกย่อๆว่าสมศนะครับสมศเป็นองค์การมหาชนนะครับโดยสมศนะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาแล้วก็สมศเนี่ยจะประเมินเป็นสำนักงานที่ประเมินคนเดียวไม่ได้คือมันหลายโรงเรียนเนาะประเมิน5ปีประเมินทีเนี่ยมันหลายโรงเรียนเพราะนั้นสมศก็เลยระบุไว้ในตัวพรบว่าโอเคการประกันคุณภาพภายนอกเนี่ยเป็นการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาและก็มาตรฐานการศึกษาเนี่ยของสถานศึกษาจากภายนอกเนี่ยโดยใครโดยสมศสมศประเมินคนเดียวไม่ได้สมศเลยบอกว่าให้บุคคลหรือหน่วยงานภายนอกที่สมศรับรองช่วยสมศประเมินก็ได้แต่บุคคลหรือหน่วยงานจากภายนอกจะต้องได้รับการรับรองจากสมศก่อนถึงจะไปประเมินตามโรงเรียนได้พูดง่ายๆว่าสมศเขาไม่ประเมินคนเดียวเพราะมันหลายโรงเรียนมันเยอะก็หาตัวช่วยแต่ตัวช่วยนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือหน่วยงานจากภายนอกก็แล้วแต่จะต้องเป็นบุคคลหรือหน่วยงานภายนอกที่สมศรับรองนะครับนี่คือภายในและภายนอกนะครับต่อมาผู้สอนก็คือครูคณาจารย์นะคำว่าคณาจารย์นะตรงนี้นะครับระวังไม่ใช่อาจารย์คณาจารย์ระวังช้อยหลอกระวังเขาอะไรล่ะเขาเล่นคำหลอกคำนะครับระวังเล่นคำหลอกคำครูคณาจารย์ในสถานศึกษาระดับต่างๆนะครับก็เรียกว่าผู้สอนหมดเลยเนาะส่วนครูก็เป็นบุคลากรวิชาชีพซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอนการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาทั้งของรัฐและก็เอกชนก็ต้องเป็นบุคลากรวิชาชีพเนาะนะฮะทางด้านทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอนส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนส่วนคำว่าคณาจารย์จะหมายถึงบุคลากรเฉยๆเนี่ยไม่มีคำว่าวิชาชีพบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนการวิจัยใช่ไหมครับในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาของรัฐและเอกชนอันนี้จะในระดับอุดมศึกษานะครับส่วนผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาจะหมายถึงบุคลากรวิชาชีพที่รับผิดชอบการบริหารสถานศึกษาแต่ละแห่งทั้งของรัฐและเอกชนส่วนผู้บริหารการศึกษาก็คือบุคลากรวิชาชีพเช่นเดียวกันที่รับผิดชอบการบริหารการศึกษานอกสถานศึกษาตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไปตรงนี้คือผู้บริหารการศึกษานะครับส่วนบุคลากรทางการศึกษาตรงนี้ระวังนะครับบุคลากรทางการศึกษาตรงนี้เขาใช้คำว่าบุคลากรทางการศึกษากับ อีกกรณีหนึ่งก็คืออยู่ในพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือบุคลากรทางการศึกษาอื่น ถ้ามีคำว่าอื่นนะครับอันนี้จะหมายถึงสน.ศึกษานิเทศก็คือมาตรา38คอควายวงเล็บ1นะครับแล้วก็วงเล็บ2บุคลากรทางการศึกษาอื่นก็จะหมายถึงศึกษานิเทศแต่ถ้าไม่มีคำว่าอื่นเนี่ยจะไม่ใช่ศึกษานิเทศนะครับเห็นนะครับตรงนี้นะครับก็คือให้ระวังนะครับให้ระวังระหว่างคำว่าบุคลากรทางการศึกษากับคำว่า บุคลากรทางการศึกษาอื่นถ้าไม่มีคำว่าอื่นเนี่ยจะไม่ใช่ศึกษานิเทศแต่ถ้ามีคำว่าอื่นจะคือศึกษานิเทศเพราะฉะนั้นบุคลากรทางการศึกษาจึงหมายถึงผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาผู้สนับสนุนการศึกษาซึ่งทำหน้าที่ให้บริการหรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการกระบวนการเรียนการสอนการนิเทศการบริหารการศึกษาในหน่วยงานการศึกษายกตัวอย่างเช่นก็บอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษาอย่างเงี้ยข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่เนาะกอไก่ผออย่างเงี้ยไหมฮะขอไข่ผอเขตอย่างเงี้ยเนาะขอควายศึกษานิเทศอย่างเงี้ยนะงองูผอสำนักผอสำนักอะไรเงี้ยซึ่งถ้าในโจทย์มันถามอย่างนี้ว่าบุคลากรทางการศึกษาข้อใดไม่ใช่เนี่ยเราก็ต้องตอบว่าศึกษานิเทศไม่ใช่เพราะศึกษานิเทศมันต้องมีคำว่าอื่นมันถึงจะเป็นศึกษานิเทศแต่ผอเนี่ยผอโรงเรียนเนี่ยเป็นบุคลากรทางการศึกษาอื่นผอเขตก็เป็นบุคลากรทางการศึกษานะครับผอเป็นผู้บริหารสถานศึกษาผอเขตเป็นผู้บริหารการศึกษาใช่ไหมผอสำนักก็คือผู้สนับสนุนเนี่ยต่างกันเนี้ยอย่างนี้ก็ต้องระวังนะฮะเห็นเนาะโอเคนะครับวันนี้เอาเท่านี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาต่อกันในหมวดที่1